ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับลืมบอกผู้ชมไปนะฮะวันนี้ฉากหลังใหม่
อ่าใช่
นะครับประเดิมเลยนะฮะส่งท้ายปีเก่าเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็ดูแบบสบายๆนะฮะรายการเราแล้วก็จะนำเสนออะไรสิ่งที่ดีแล้วก็ทำแบบสบายๆแบบกันเองแบบพี่น้องกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ แหมถ้าอย่างตอนช่วงขึ้นเขาเรียกว่า
นะครับ
SMS ต้องมีการส่งมาแซวกันแน่ๆ <laughs> ค่ะนะคะ
ใช่ใช่นะฮะ ครับ
ก็เรียกได้ว่าแต่บางท่านไหนนะคะที่อยากจะติชมรายการก็สามารถส่งไปรษณียบัตรมาได้นะคะหรือว่าโทรหายูวะโดยตรงก็ได้นะคะไปรษณียบัตรก็ส่งมาได้ที่ตู้ปน8นะคะปนสบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ครับ ครับผม ใช่ครับ ครับ
11110นะคะส่วนท่านไหนที่ส่งดวงมาแล้วเดี๋ยวอีกสัก ช่วงอาจจะก่อนปีใหม่เนาะเราจะมีการเรียกได้ว่า
ครับ ก็จะดูดวงกันให้นะฮะให้อาจารย์โอมและอาจารย์แอน
ใช่ ใช่ค่ะก็สำหรับท่านที่ส่งมาแล้วยังไงอดใจรอนิดหนึ่งนะคะดวงของท่านกำลังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาเพราะว่าส่งกันมาเยอะ
นะครับ ครับผม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นต้องเดี๋ยวตามลำดับคิวกันนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
นะคะค่ะ
นะครับทีนี้เรามาพูดถึงหลวงปู่เขียนนะฮะปุญญกาโมนะฮะ
ค่ะ
สำหรับตะกรุดหล่อนี่ถือว่า สุดยอด
ค่ะ
สุดยอดเพราะอะไรเพราะดีในดีนอก
ค่ะ
นะครับ หลายอย่างนะฮะทั้งการเนื้อชนวนมวลสารของอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศชนวนมวลสารที่เทในวันงาน
ใช่ค่ะ
นะครับชนวนเก่าๆหลายวัดนะครับแล้วตะกรุดเนี่ย แผ่นจานด้านในเนี่ยหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะฮะเป็นจานทุกแผ่น
ด้านใน ค่ะ ท่านเมตตาจารย์อักขระให้โอ้โหหลายพันแผ่น
นะฮะ โอ้โห จานหลายพันแผ่นมากนะฮะ
ค่ะ
ท่านกระจานอย่างเดียวนะฮะท่านเมตตาเพราะท่านบอกท่านศรัทธาแล้วก็ รักหลวงปู่เขียนนะฮะหลวงพ่อคูณบอกชอบ
ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้วัตถุมงคลไปเนี่ยเข้มขลังจริงๆเพราะว่าเรื่องตะกรุดหลวงพ่อคูณเนี่ยไม่เป็นรองใครนะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าประสบการณ์เยอะมากเรื่องตะกรุดของหลวงพ่อคูณท่านโด่งดังเพราะฉะนั้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับ
รุ่นเช่าบูชารุ่นนี้นะพี่กบบูชาของหลวงปู่เขียนเนี่ยท่านดังอยู่แล้วนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยศรัทธา
ครับ ใช่ครับ ครับ
แต่เรียกได้ว่ารุ่นนี้ 2 in 1 เลยคือพิเศษสุดด้านในเป็นแผ่นจานของหลวงพ่อคูณ
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าได้เช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่เขียนด้วยแถมยังพิเศษได้
ครับ
เรียกได้ว่าเมตตาอธิษฐานจิตแล้วก็การจานอักขระจากหลวงพ่อคูณวรปัญโยโอ้โห
ครับ ครับ ท่านก็อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวมาตลอดนะฮะ
ใช่ค่ะเลยถือว่าเรียกได้ว่าตะกรุดรุ่นนี้นี่ถือว่าคูณ2นะพลังงานโอ้ค่ะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนะฮะ
ใครที่สนใจนะคะก็ลองดูรายละเอียดของวัตถุมงคลก่อนนะคะทีนี้
ครับผม
เรามีภาพ
ครับ
บรรยากาศ
ครับบรรยากาศที่หลวงปู่เขียนได้พูดคุยสนทนากับ วันนั้นท่านเจ้าคุณธงชัยมานะครับอาจารย์ธีรพรมาด้วยอาจารย์ลักษณ์มาด้วยก็เลยพูดคุยเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาเขาเรียกมารวมๆดูกัน
ค่ะ ค่ะมีรายละเอียดเกี่ยวกับวัตถุมงคลรุ่นนี้
นะฮะ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับมารับชมกันครับ
ค่ะ
แผ่นยันโลหะธาตุที่เป็นมงคล แล้วนำมาเททองหล่อหลอมนะไม่ว่าจะเป็นกิ่งสายลกหลวงปู่อ่อง หรือจะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เขียน หรือจะเป็นตะกรุดชินบัญชรหล่อนะครับก็ได้ประกอบพิธีเททอง ประธานพิธีเททองก็คือ พระพรหมมังคลาจารย์ท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะฮะท่านเป็นประธานพิธีเททอง แล้วก็ตอนเททองครับก็จะมี หลวงปู่เขียนปุญญกาโมครับสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านพลสิงห์นะได้
ครับ นี่คือเนื้อนี่ก้อนเงินบริสุทธิ์เลยนะ
ให้อาจารย์
ครับก็ตรงๆนะครับก็อาจารย์รักเลขานิเทศครับแล้วก็พระกิ่งทองคำเป็นต้นแบบนะฮะครับนี่คือทองคำครับทองคำนะฮะเป็นต้นแบบนะครับใส่ไปเลยนะครับก็เพื่อเป็นชนวน
ใส่เลย
มีแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นอาจารย์รักถือเอามาถือเอาต้นถือ จับเขาเอาครับเอาครับ ครับพระประวัติศาสตร์นะ ครับครับใส่เบ้านะครับทุกท่านสาธุพร้อมกันครับสาธุ สาธุ สาธุครับนี่คือพระอินทร์ทองคำ แผ่นยันแผ่นจานธาตุที่เป็นมงคลนะฮะครับก็ได้ใส่ในเบ้านะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับเป็นพระกิ่งสายลกหลวงปู่อ่อนและเหรียญหล่อหลวงปู่เขียนปุญญกาโมครับสืบสานตำนานแห่งลุ่มน้ำแม่กลองมาสู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีลักษณะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะฮะครับเหรียญหลักล้านครับก็มาในลักษณะรูปแบบตรงกลางก็เปลี่ยนเป็นรูปหลวงปู่เขียน
พี่เป่าให้ละลายนะเป่าที่จุดให้ละลาย
ครับไม่ละลายนะครับครับนี่คือความขลังความศักดิ์สิทธิ์นะฮะของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับท่านดูนะครับนี่เห็นก็จะจับเลยนะครับ ก็กราบอาราธนาครับ นิมนต์ พระพรหมมังคลาจารย์หลวงปู่เขียนปุญญากาโมนะฮะแล้วก็ หลวงปู่อ่อนครับ
เทไล่เลยเทไล่เลย
ระวังระวัง ขอไป เกเสเสปตาวิโสคะเรอภิเสเกสาภะพุทธานังอาคาปะโตปะโมทาตังสวัสดิตังสุขโนสุโมโหโตจตุเยตังพระมจาริสุปรากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทา มโนกัมมังปเนเกเตปรากินาปรากินานิกาตวาตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปเนเกเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตัง
ครับเหรียญหล่อ หลวงปู่เขียนบุญยกาโมครับสืบสานตำนาน เหรียญหล่อแห่งลุ่มน้ำแม่กลองหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ในลักษณะเป็นเหรียญที่โดดเด่นแล้วก็มีราคาเช่าบูชากันแพงหลักล้านครับก็มาสู่ที่สำนักสงฆ์บ้านโพนสิงห์นะฮะหลวงปู่เขียนบุญยกาโมครับก็
ประมวลภาพให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับทั้งอาจารย์ธินพรสุรทิตท่านเจ้าคุณธงชัยนะครับวัดไตรมิตรพระพรหมมังคลาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศโหรฟันธงอันดับหนึ่งของประเทศไทยซึ่งแม่นจริง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังตาเห็นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีชนวนมวลสารหลายๆอย่างที่มารวมนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งชนวนนี้สำคัญมาก
ใช่เพราะว่าคือแฟนรายการเนี่ยบางท่านคืออย่างที่บอกไปว่าถ้าเป็นแฟนรายการเก่าหรือประจำของรายการเนี่ยก็จะค่อนข้างดูรายการแล้ว
ครับ ใช่ครับ
สอบถามรายละเอียดเข้ามานะคะก็สามารถสั่งได้เลยแต่ว่าทีนี้แฟนรายการใหม่ๆเนี่ยบางทีเพิ่งเริ่มดู
ครับ ยังสับสน
ครั้งแรก
นะฮะแฟนรายการเก่าๆดูแล้วดูอีกคือบางทีแฟนรายการใหม่ๆมาต้องขออภัยสำหรับแฟนรายการเก่าด้วย
เพราะว่าอย่างพอใช่แฟนรายการใหม่ๆที่โทรมาเนี่ยคือเท่าที่ยี่หว่าได้รับโทรศัพท์เนี่ยคือช่วงนี้ยี่หว่ารับโทรศัพท์เองนะคะพอดีน้องออยไม่สบายก็คือเป็นอย่างหลังจากนี้ยี่หว่าจะรับโทรศัพท์เองก็อาจจะรับสายนิดนึงนะคะต้องขออภัยแฟนรายการแต่ว่าจะโทรกลับทุกสายนะถ้าไหนโทรมาที่ไม่ได้รับสายยังไงรอยี่หว่าติดต่อกลับนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ส่วนแฟนรายการใหม่ๆที่โทรมาที่ยี่หว่าได้รับก็คือก็จะบอกว่า
ครับ
จะเอาวัตถุมงคลเนี่ยที่เห็นอาจารย์ลักษณ์ไปพิธีเนี่ย อันไหน
ครับผม
นะคะคือแล้วพูดถึงนำฤกษ์กับนายฤกษ์แกก็จะไม่เข้าใจว่าใช่ที่ของอาจารย์ลักษณ์ไหม
ครับ ทั้งหมดใช่หมดเลยครับ
นะคะ ใช่ค่ะคือยี่หว่าก็เลยจะบอกว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวยี่หว่าอธิบายก่อนจะงงกันเล็กน้อยเพราะว่ามี3พิมพ์ให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะคะเริ่มด้วยเหรียญหล่อ
ครับ ครับผม ครับผม
นะคะเหรียญหล่อบุญญากาโมพิมพ์หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวน
ครับผม
อันนี้โด่งดังมากนะคะก็คือจะมีเนื้อทั้งนำฤกษ์และในฤกษ์นะคะเนื้อนำฤกษ์เนี่ยมีแค่เนื้อเดียวเลยเป็นเนื้อนวะโลหะดินไทยนะคะจะแตกต่างกับเนื้ออื่นๆทั้งสิ้นนะคะจะเป็นลักษณะการเทแบบดินไทยเป็นเนื้อนวะโลหะแท้
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะคะก็คือว่าที่คุณผู้ชมเคยเห็นภาพไปนั่นคือเทหล่อกันในวันงานที่วัดเลย
ใช่ครับ
จะสร้าง 999 องค์เท่านั้นนะคะบูชาอยู่ที่ 1,800 บาท
ครับ
ทีนี้แฟนรายการถามว่าที่เห็นอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศเนี่ยไปเทเนี่ยนำฤกษ์ชุดนี้
ครับ
เอ๊ะแล้วนวะในฤกษ์ที่เราให้บูชา 1,500 เนี่ยเนื้อเดียวกันไหม
คือการเทน้ำเลิกเสร็จแล้วนะฮะชนวนมวลสารจะต้องเหลืออยู่
ค่ะ
ก็ได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มาหล่อใหม่ก็คือหล่อสำหรับในงานเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็มาหล่อขึ้น
เพื่อเตรียมในการเทในฤกษ์
เป็นชนวนตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ
ค่ะนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมสังเกตวัตถุมงคลเนี่ยเขาจะทำออกมาเนี่ยจะเป็นแค่องค์เดียวไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
จะต้องมีเนื้อส่วนเกินส่วนที่ต้องเตรียมไปเพิ่มเติมอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนื้อที่เหลืออยู่
ครับ ครับ
ก็จะนำมาเทในฤกษ์เพราะฉะนั้นเป็นเนื้อเดียวกัน
ใช่ครับ ครับผม
นะคะเพียงแต่ว่าในนำฤกษ์เนี่ยเทที่วัดเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนในฤกษ์เนี่ยก็นำชนวน
ครับผม ครับ
ที่เตรียมกันเรียบร้อยวันงานพิธีเดียวกันเรียบร้อยนะคะมาเทในฤกษ์อีกหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งขั้นตอนการทำงานเนี่ยจะไม่เหมือนกันนำฤกษ์เนี่ยจะเป็นนวะดินไทยคุณผู้ชมจะเห็นเป็นคราบขี้ดินอะไรลักษณะแบบนั้นอยู่
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะคะส่วนในฤกษ์เนี่ยเนื้อนวะ 1,500 บาท
จะผิวพรรณก็เกลี้ยงเกลา
อาจจะเป็นการลักษณะไม่เหมือนกันนะคะลักษณะก็คือจะไม่มีคราบดินติดอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
การเทการทำงานของช่างเขาจะแตกต่างกันนะคะ
ครับผม
ในฤกษ์ 1,500 บาทนะคะจะสร้าง 999 องค์คุณผู้ชมก็ลองตัดสินใจว่าจะรับแบบไหนส่วนเนื้อสำริดนะคะ
ครับผม
2,558 องค์อันนี้บูชาอยู่ที่
ครับ
400 บาทค่ะส่วนเนื้อนวะโลหะหน้ากากทองคำนะคะ193 องค์บูชาอยู่ที่ 4,000 บาท
ครับผม
นะคะเมื่อกี้บอกสำริดเท่าไหร่นะสำริด400นะ
สำลิด400
ส่วนนวะหน้ากากทอง 4,000นะคะส่วนเนื้อเงินแท้เนี่ย
ครับผม
2,500 บาท
ครับ
ค่ะส่วนเนื้อเงินหน้ากากทองอันนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะเพราะมีแค่108 องค์เท่านั้น
ครับ
บูชาอยู่ที่ราคา 6,000 บาท
ใช่ครับ
นะคะส่วนรูปหล่อทีนี้ เหรียญหล่อเนี่ย หมดนะ
ครับผม
มีทั้งหมด3แบบเหรียญหล่อแล้วก็มีรูปหล่อของหลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงินฮะ
นะคะเป็นพิมพ์นิยมใช่ไหมคะพี่กบ
ครับพิมพ์นิยมเบ้าทุบฮะ
ค่ะนะคะก็คือว่าจะมีเนื้อสำริดบูชาอยู่ที่300
ครับ
บาทนะคะเนื้อนวะโลหะ
ครับผม
1,200 บาท
ครับผม
เนื้อเงินแท้ 2,200 บาท
ใช่ครับ
ค่ะส่วนเนื้อทองคำ 85,000 บาท
ครับผมฮะ
นะคะน้ำหนักโอ้โหเยอะทีเดียว
เนื้อสำริดเนี่ยก็คือมีชนวนของ ที่วันงานเนี่ยมาผสมผสานกันฮะ
ใช่ในทุกเนื้อ
สำริดนี้ไม่ได้เป็นสำริดธรรมดาสำริดพิเศษฮะเพราะมีเนื้อชนวนของนวโลหะผสมอยู่ในสำริดนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะนะคะนอกจากนั้นจะมีเนื้อนำฤกษ์เช่นกันเนื้อนำฤกษ์เนี่ยบูชาอยู่ที่
ครับผม
1,500 บาทเป็นเนื้อนวะดินไทยนะคะ
ครับ
ก็จะมีแตกต่างอย่างที่บอกมีนำฤกษ์แล้วก็ในฤกษ์อันนี้อีกหนึ่งพิมพ์นะคุณผู้ชมแล้วก็อีกหนึ่งพิมพ์ที่สำคัญเลยคือตะกรุดหล่อ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ตะกรุดหล่อชินบัญชรที่แฟนรายการถามมาเยอะมากที่พี่กบบอกไว้แล้วเรื่องดีในดีนอก
ครับ ใช่ครับ
นะคะนอกจากได้หลวงพ่อคูณวรปัญโยนะคะเมตตาจารอักขระที่แผ่นตะกรุดด้านในด้านนอกก็จะมีอักขระ
ครับ ครับ
และรูปเหมือนของหลวงปู่เขียนปุญญากาโมสวยงามมากนะคะ
ครับ และโค้ดหมายเลขแบบเดียวกันฮะ
ค่ะ
แผ่นจานก็มีโค้ดและหมายเลข
ค่ะ
ด้านนอกตะกรุดก็มีโค้ดและหมายเลขต้องตรงกัน
ป้องกันการปลอมแปลงโอ้โหรุ่นนี้นี่ถือว่าพิเศษสุด
โอ้โห ถือว่าสุดยอด ครับผม
ค่ะนะคะเนื้อทองคำบูชาอยู่ที่ 100,000 บาท
ครับ
เป็นทอง 96.5% นะคะคุณผู้ชมเป็นทองคำแท้ๆเลยโอ้โห
ครับ หนักเกือบ50 กรัม นะครับผม
ค่ะโอ้โหน้ำหนักเยอะมาก 100,000 บาท
ครับผม
นะคะส่วนเนื้อเงินนะคะด้านในที่ม้วนด้วยแผ่นทองคำมีแค่108ดอกอันนี้บูชาอยู่ที่
ครับผม
6,000 บาท
ครับ
นะคะหรือว่าคุณผู้ชมจะรับเป็นเนื้อเงินอย่างเดียวเป็นเนื้อเงินแท้ด้านในก็จะม้วนแผ่นเงินอันนี้
ครับ
2,500 บาท
ใช่ครับ
ราคาเบาลงมาหน่อยนะคะส่วนเนื้อนวะมี2แบบเช่นกันนะคะนวะด้านในม้วนทองคำ
ครับผม
4,000 บาทนะคะเป็นตะกรุดทองคำแท้ด้านในนะคะหรือว่าเนื้อนวะที่ด้านในเป็นแผ่นนวะเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
1,200 บาท
ครับ
นะคะเนื้อสำริดแผ่นด้านในก็มีสำริดนะอันนี้บูชา300นะคะส่วนเนื้อนำเลิกนะคะนำเลิกมีเนื้อเดียวคือเนื้อนวะโลหะดินไทย
ครับผม ครับ
ข้างในม้วนเป็นแผ่นตะกรุดเนื้อเงิน
ใช่ครับ
นะเป็นแผ่นเงินแท้อันนี้บูชาอยู่ที่ 1,500 บาท
ครับผม
นะคะฟังยี่หว่าไม่ทันลองโทรสอบถามรายละเอียดยี่หว่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
0876864999 ส่วนท่านไหนที่จองไว้แล้วนะคะก็ โอนเข้าบัญชีโดยตรงนะคะธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 776-214-8719 ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยนะคะ
ครับผม
ค่าจะส่ง100 บาทนะคะท่านไหนที่จองไว้แล้วยังไงรบกวนเริ่มทยอยโอน
ครับ ครับ
เพราะว่ายี่หว่าใกล้จะปิดยอดแล้ว
ครับเพราะว่าใกล้วันเวลาแล้วนะฮะ
บางเนื้อ ใช่ใกล้วันแล้วแล้วบางเนื้อบางรายการใกล้จะหมดแล้วยี่หว่าจะต้องสรุปยอดอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ครับ ครับผม
ก็เรียกได้ว่าลองศึกษารายละเอียดกันดู
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็ฝากไว้เลยสำหรับผู้เขียนบุญญากาโมเพราะวันที่ 19 นะครับธันวานี้จะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับนะฮะโดยมีพระเจริญพุทธมนต์เดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอกให้ฟังครับมีของใครมั่งถ้ามีหลวงพ่อองค์ใดมามีหลวงปู่ท่านใดมานะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็เวลาหมดเวลาแล้วครับผม Suwat Bunrod กบจตุคามครับ
ค่ะยี่หว่าวารุณีอุไรรุตค่ะ
ครับโชคดีนะครับมีเงินใช้นะครับนอนหลับฝันดีนะครับช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วคุณยี่หวานะฮะเราก็ทำอะไรเราก็ต้องระมัดระวังนะฮะเพราะการเดินทางไปไหนเนี่ยต้องเช็คดูก่อนนะฮะรถลาก็เริ่มติดรถลาก็เริ่มจะเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพทุกๆคนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตามเซียนส่องพระ